สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะ Is Trade รายการที่เราจะพาคุณมารู้จักหัวใจของการเทรดผ่านหัวใจของธรรมะ เพราะการเทรดที่ดีไม่ได้มีแค่กราฟสวย ไม่ได้มีแค่กลยุทธ์เทพ แต่ต้องมีใจที่มั่นคง และเข้าใจตนเองอย่างลึกซึ้ง วันนี้ อี พี ของเราจะมาเริ่มกันง่ายๆ กับคำถามที่ว่า จิตที่ใช้ในการเทรดกับจิตที่ใช้นั่งสมาธิ มันต่างกันไหม หรือจริงๆแล้วมันคือจิตดวงเดียวกัน ต่างกันแค่เรานำไปใช้อย่างไร เวลานั่งสมาธิเราต้องการอะไร เราต้องการจิตที่ตั้งมั่น ไม่ฟุ้งซ่าน อยู่กับปัจจุบัน ซึ่งพอเรากลับมามองการเทรด เราต้องการแบบเดียวกันเลยครับ เทรดเดอร์ที่เก่งมักเป็นคนที่ไม่ไหลไปตามกราฟ แต่รู้ว่าณขณะนี้เขากำลังเห็นอะไรและรู้สึกอะไร ถ้าเรานั่งสมาธิแล้วจิตฟุ้งซ่าน มันก็เหมือนกับการตอนที่เรากลัวขาดทุน หัวร้อน ถ้าเรานั่งแล้วจิตนิ่ง เห็นความคิดแล้วไม่ไปตาม นั่นแหละคือทักษะที่ต้องใช้ในการเทรด หรือพูดอีกแบบครับ เทรดดีเท่ากับฝึกใจให้รู้ทัน นั่งสมาธิดี ฝึกจิตให้ไม่หลง พระพุทธเจ้าท่านถึงสอนเรื่องสติไว้ชัดเจนครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ศีล สมาธิ ปัญญา ทุกขั้นเริ่มที่รู้ตัวทั้งนั้นครับ ดังนั้นคนที่ฝึกจิตใจให้รู้ทันความคิด ความกลัว ความโลภในการเทรด ก็คือคนเดียวกับคนที่ฝึกใจให้อยู่กับลมหายใจในการภาวนา สรุปง่ายๆเลยครับ สติหรือสมาธิที่ดี เท่ากับไม่ตามอารมณ์ เทรดที่ดีเท่ากับไม่เทรดตามอารมณ์เหมือนกัน คือใช้ใจดวงเดียวกันนี่แหละครับ ถ้าทุกคนครับ หรือทุกเช้าในการเทรด ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยทำสิ่งนี้ก่อนหนึ่งนาที หายใจเข้าลึกๆสามครั้ง แล้วตั้งจิตว่า วันนี้เราจะดูกราฟด้วยใจที่นิ่ง ไม่หวัง ไม่กลัว แค่รับรู้ แล้วลองดูครับ ใจที่มีสติจะทำให้เราเทรดได้อย่างมีวินัย ใจที่มีสมาธิจะไม่กดไม้มั่ว ใจที่ไม่โลภไม่กลัวจะค่อยๆพาเราไปสู่กำไรที่ยั่งยืนครับ ผมเชื่อว่าเทรดเดอร์หลายคนเคยเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ เปิดไม้ปุ๊บ รู้เลยว่าไม่น่าเข้า แต่ก็ไม่กล้าปิด เพราะกลัวขาดทุน ผมก็เป็นประจำครับ หรือเวลาเห็นกราฟวิ่งแรงเกิดโฟโม่ ใจสั่น มือสั่น อยากกดตาม นี่แหละครับ จิตที่ไม่ตั้งมั่น ผมเองก็เคยเป็นตอนเด็กๆเนี่ยเข้ามาในอาชีพนี้แรกๆเป็นบ่อยมากหรือเป็นเกือบทุกวันครับ จนวันหนึ่งครับผมเริ่มนั่งสมาธิวันละห้านาทีไม่ต้องเยอะครับหนึ่งนาทีก็เคยนั่งครับนะฮะนั่งสมาธิยืนนั่งสมาธิหนึ่งนาทีสามนาทีก็เคยนั่งมาแล้วครับ ห้านาทีก่อนเปิดกราฟไม่ใช่เพื่อนั่งเอาบุญนะครับแต่นั่งเพื่อให้ดูว่าใจเรานิ่งพอหรือยัง จริงๆแล้วนี่ก็คือสูตรหนึ่งที่ผมนั่งก่อนไลฟ์สดด้วยนะครับบางวันใจไม่นิ่งก็แค่ไม่เทรดวันนั้นก็จบไป พอเริ่มทำบ่อยๆผมเห็นเลยว่าความสงบของจิตครับมันคือต้นทุนที่แท้จริงของเทรดเดอร์ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าโยนิโสมนสิการคือการใคร่ครวญอย่างถูกต้อง เป็นปัจจัยสำคัญของการเจริญปัญญาแล้วในโลกของการเทรดเราใคร่ครวญแค่ไหนก่อนกฎหมายครับ การไม่วิเคราะห์ให้รอบคอบเท่ากับการไม่ใคร่ครวญ การเทรดตามอารมณ์เท่ากับการขาดสติเพราะฉะนั้นถ้าเรานำธรรมะมาใส่ก่อนเทรดจะเปลี่ยนจิตเดิมที่เร่งให้ละเอียดขึ้น หลายคนอาจคิดว่าธรรมะไม่เกี่ยวกับเงินเลยแต่จริงๆแล้วธรรมะคือเครื่องมือควบคุมจิตใจเพื่อให้เราสร้างเงินได้อย่างมีคุณภาพและไม่ทุกข์ครับ ถ้าใจเป็นนายเงินเป็นบ่าวแต่ถ้าใจเป็นทาสของกราฟเราจะถูกเงินลากไปทั้งชีวิตครับ ก่อนจบ อี พี นี้หรือผมต่อให้เลยแล้วกันเนาะเออวันนี้ก่อนเทรดเนี่ยให้หลับตาหนึ่งนาทีหายใจเข้ารู้หายใจออกแล้วก็ปล่อย แล้วถามตัวเองว่าวันนี้ฉันต้องการกำไรหรือแค่ต้องการความมั่นใจ ถ้าคำตอบคือต้องการกำไรเร็วๆให้หยุดก่อนเลยครับแล้วไปเดินเล่นสิบนาที นะฮะแต่ถ้าคำตอบคือแค่อยากเทรดอย่างมีวินัยให้เริ่มดูกราฟด้วยใจที่พร้อม นี่คือการปฏิบัติธรรมบนหน้าจอกราฟครับ ที่ผมอยากให้ทุกคนลองไม่ต้องมี ธรรม ธรรมะอะไรเยอะแยะครับไม่ต้องมีผ้าเหลืองแค่มีใจที่ตั้งมั่นพอจะอยู่กับกราฟอย่างไม่ทุกข์ก็พอครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะเทรดเดอร์ที่อยู่รอดในตลาดห้าปีสิบปีขึ้นไปไม่ใช่คนที่เทรดเก่งอย่างเดียวครับแต่เป็นคนที่นิ่ง ได้เมื่อทุกอย่างพัง เพราะเขารู้ว่ากราฟมันจะวิ่งอย่างไรก็ตามก็เรื่องของมันครับแต่ใจฉันต้องไม่วิ่งตามไปด้วย นี่คือวิถีนักภาวนาที่ไม่ต้องมีศีลถึงสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อตามพระนะนะครับแต่มีแค่ใจที่รู้ทันและใจที่อยู่กับปัจจุบันก็พอครับ หลายคนไม่เคยฝึกเลย พอพอร์ตลบ ก็ทุกข์เหมือนพ่อแม่ เสียชีวิต แต่คนที่ภาวนาเขาแค่ถอนใจแล้วเริ่มวางแผนใหม่ เทรดเดอร์แบบนั้นจะอยู่รอดในตลาดได้นานกว่า และไม่เสียสุขภาพจิตไปกับการเทรด ถ้าถามว่าอะไรคือเครื่องมือที่ดีที่สุดของเทรดเดอร์ บางคนตอบว่า เอ็ม เอ็ม บางคนตอบว่า Mindset แต่สำหรับผมคำตอบคือความนิ่ง เพราะทุกการตัดสินใจที่ดีจะไม่เกิดจากอารมณ์ ทุกการถอนทุนจะไม่เกิดจากความกลัว ทุกการกำไรที่ยั่งยืนจะไม่เกิดจากความรีบ ทุกอย่างครับ ผมอยากชวนลองฝึกแบบนี้ดูครับ เทรดหนึ่งไม้ อย่าดูกราฟทุกนาที เทรดแล้วปล่อยไปเลย ตามที่ผมเคยบอกในไลฟ์สดนะครับ ปล่อยมันแล้วแต่มันจะเป็น เหมือนปลูกต้นไม้ครับ อย่าไปขุดมันดูทุกวัน ความนิ่งไม่ใช่การไม่ทำอะไรเลย แต่คือรู้ว่าเมื่อไหร่ควรทำและเมื่อไหร่ควรหยุด ผมขอฝากบทภาวนาสั้นๆ ที่ผมใช้ก่อนเทรดในทุกเช้า หลับตา สูดหายใจลึกครับ แล้วก็ภาวนาในใจว่า วันนี้ขอให้ฉันเทรดด้วยสติ ไม่หลง ไม่กลัว ไม่โลภ ขอให้ทุกการกดไม้เป็นผลจากปัญญาไม่ใช่อารมณ์ และหากวันนี้ต้องขาดทุน ขอให้ฉันยิ้มรับด้วยใจที่เป็นนักเรียน แค่บทสั้นๆนี้ครับ สามารถเปลี่ยนจังหวะใจของเราได้ทั้งวันเลยครับ แล้วสิ่งที่น่าแปลกก็คือ ยิ่งใจนิ่ง ยิ่งเจอจุดเข้า ยิ่งไม่วิ่งตามกราฟ ยิ่งได้จังหวะที่กราฟวิ่งมาหา นี่ไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์นะครับ แต่มันคือธรรมะที่มาผ่านใจเราทุกวันครับ หลายคนเข้าใจผิดว่าเทรดพลาดเพราะวิเคราะห์ผิด แต่ความจริงแล้วเรามักพลาดเพราะนิสัยเดิมๆของเรา เช่น รีบ ใจร้อน โลภ ไม่ยอมรอ ซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่ฝังลึกในชีวิตประจำวันครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งแก้แค่ระบบครับ ให้ลองกลับมาแก้ที่จิต ถ้าชีวิตประจำวันเราซ้อมอดทนได้ เวลารอจุดเข้าก็จะไม่กดมั่วครับ ถ้าเราซ้อมรู้ทันอารมณ์ได้ เวลาราคาผันผวนเราจะไม่หวั่นไหวครับ ดังนั้นการเทรดคือลานฝึกธรรมที่ดีที่สุด เพราะทุกไม้คือกระจกสะท้อนจิตเราครับ ผมอยากให้เรามองคำว่าเจริญสติไม่ใช่แค่การถือศีล แต่คือการฝึกให้รู้ทันตัวเองตลอดเวลา ยิ่งรู้ทันเร็ว ยิ่งตัดสินใจแม่น ยิ่งใจสงบ ยิ่งอ่านกราฟขาด หลายครั้งคนเทรดล้างพอร์ต ไม่ใช่เพราะขาดทุนจากระบบครับ แต่เพราะขาดสติหลังแพ้ แพ้แล้วเทหมด พังหมด ขาดทุนทบๆ อยากได้คืน ตามคืน ผมก็เคยเป็นครับ ซึ่งทั้งหมดนี้แก้ด้วยสติไม่ใช่สูตรกราฟ เทรดเดอร์ระดับโลกหลายคนล้วนบอกตรงกันว่า ใจนิ่ง เงินนิ่ง ใจฟุ้ง พอร์ตร้อน แล้วถ้าอาจารย์สังเกต วันที่เรามีสมาธิจะมีกำไรบ่อยกว่าวันที่ใจว้าวุ่นนะครับ ธรรมะไม่เคยอยู่ไกล ไม่ต้องไปถึงเป้า ไม่ต้องขึ้นดอย ไม่ต้องจำบทสวดมนต์เป็นร้อย ขอแค่เวลาเรากำลังกดไม้นี่แหละ เราหยุดคิดสักหนึ่งวินาที แล้วถามตัวเองว่า ฉันกำลังกดไม้เพราะเหตุผลอะไร หรือเพราะมีอารมณ์ ถ้าเราซื่อสัตย์กับคำตอบนั้น แค่นี้ก็คือธรรมะเต็มร้อยแล้วครับ เทรดให้ดีไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่คือการใช้จิตที่เจริญแล้วมาควบคุมมือ หลายคนเข้าใจว่าจิตแน่วแน่ว่าต้องนั่งขัดสมาธิ หลับตา ปล่อยวาง หรือไปนั่งใต้ต้นไม้ แต่จริงๆแล้วเราสามารถเจริญสมาธิขณะเทรดได้เลย วิธีง่ายๆที่สุดคือ ขณะมองกราฟให้รู้ตัวว่ากำลังดูอยู่นะ ไม่สับสนหน้าที่เหมือนที่ผมเคยบอกไปว่าหน้าที่กราฟคือวิ่ง หน้าที่เราคือเข้าออเดอร์ ไม่ต้องไปเร่งกราฟตามมัน ขณะวิเคราะห์ให้รู้ตัวว่ากำลังคิดอยู่นะ ขณะจะกดไม้ให้ถามตัวเองว่ารู้สึกอะไรอยู่ แค่นี้ก็กลายเป็นการเทรดแบบรู้ตัวหรือรู้สึกตัว และนั่นคือการเทรดแบบสติบวกปัญญา นี่ไม่ใช่เทคนิคลับอะไรเลย แต่มันคือการเทรดแบบไม่หลง ถ้าทำได้บ่อยๆ จิตจะค่อยๆเกิดพลัง และพลังนั้นจะกลายเป็นความแม่นที่ไม่ใช่เพราะระบบ แต่เพราะใจเราเห็นได้ชัดครับ คนขาดทุนแล้วทุกข์เราเห็นกันบ่อย แต่คนที่ได้กำไรแล้วหลงตัวเอง นี่อันตรายยิ่งกว่า เทรดเดอร์หลายคนขาดทุนครั้งใหญ่ก็เพราะกำไรมาสามไม้ติดแล้วหลงว่าตัวเองแม่นมาก จากนั้นก็ overtrade ทบใจใหญ่พังหมด นี่แหละครับ ธรรมะเตือนเสมอว่า ได้ก็ไม่หลง เสียก็ไม่ฟู ยิ่งกำไรยิ่งต้องมีสติ ยิ่งดี ยิ่งต้องถ่อม ขออภัยครับ ยิ่งต้องถ่อมใจนะครับ ผมเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วครับ ผมเคยพอร์ตโตคูณห้า แล้วล้างหมดภายในสองวัน จริงๆคูณห้านี่น้อยมากนะครับ จริงๆนี่คูณเยอะกว่านั้นอีก คูณเยอะมากนะครับ พอร์ตโตหลายเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ใช่เพราะกราฟหลอกหรอกครับ แต่เพราะใจที่เราหลง หลังจากนั้นครับ ผมเคยเทรดเจ็ดวันไปวัดเฉยๆ ไม่ได้ไปขอหวยครับ แต่ไปฝังคำว่าพอใส่ใจตัวเองครับ ตอนที่เทรดดีใจเราเป็นแบบไหนครับ ตอนที่เทรดพังใจเราพูดกับตัวเองว่าอะไร และตอนนี้เรากำลังเทรดด้วยจิตแบบเดิมหรือจิตใหม่ การเปลี่ยนระบบไม่ได้ทำให้กำไรนะครับ แต่การเปลี่ยนภาวะจิตคือหัวใจ ผมอยากให้ทุกๆคนนะครับ challenge กับตัวเองในเจ็ดวัน ก่อนเทรดหายใจลึกๆสามครั้งตั้งจิต อืม หรือหายใจเบาๆก็ได้นะครับ หลังเทรดเขียนหนึ่งบรรทัดว่า วันนี้จิตเราเป็นอย่างไร ทำไปเถอะครับ อย่าดูถูกของง่าย เพราะวิธีของธรรมะมักซ่อนอยู่ในของธรรมดา และถ้าใจเปลี่ยน ระบบเดิมก็จะกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังทันที หลายคนกลัวว่าถ้าเรานิ่งเกินไปจะกลายเป็นคนเฉื่อย เทรดไม่ทัน แต่จริงๆแล้วจิตที่นิ่งนั้นไม่ใช่จิตช้า มันคือจิตที่พร้อมตัดสินใจทันทีเมื่อถึงจุดที่ใช่ คนใจฟุ้งต้องคิดวนสามรอบ คนใจนิ่งเห็นแล้วจบทันที เพราะตัดสิ่งรบกวนออกไปได้หมด ดังนั้นสมาธิไม่ได้ทำให้เทรดช้า สมาธิทำให้การเทรดไม่ผิดจุดนั่นเอง เพราะเรารู้ว่าจังหวะไหนคือสัญญาณจริง และจังหวะไหนแค่ภาพลวงจากอารมณ์ เวลาคนดูบอล ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบดูบอลมาก เราจะเห็นเกมชัดกว่าคนในสนาม เพราะไม่ได้มีอารมณ์ร่วม ไม่เครียด ไม่กลัวพลาด แต่นักเตะในสนามมักถูกอารมณ์ปิดบังภาพรวม การเทรดก็เหมือนกันครับ จิตของคนเทรดที่อินมากๆ มักจะถูกความกลัว ความหวัง ความโลภ ดึงให้มองผิด แต่ถ้าเราฝึกใจให้จิตเป็นผู้ดู เราจะกลายเป็นเทรดเดอร์ที่เห็นชัดแต่ไม่หลง รู้ว่าอะไรก็คือเกม และอะไรคือกลลวงของตลาด ฝึกจิตให้ดูจิต ฝึกจิตให้ถอยห่างจากอารมณ์ เราจะรู้ทันตัวเองทันที ก่อนจะพลาด หลายคนท่องบทสวดทุกวัน แต่ยังขาดสติในการเทรด ขณะที่บางคนไม่เคยสวดเลย แต่ใจนิ่งหนักแน่น ดั่งหินผา เพราะธรรมะแท้ไม่ได้อยู่ในคำ แต่อยู่ในจิตที่ไม่หวั่นไหวต่อโลภโกรธหลง และจิตนั้นครับ คืออาวุธที่แท้จริงของเทรดเดอร์ วันหนึ่งที่ตลาดเหวี่ยงแรง คนที่เหลืออยู่ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดครับ แต่คือคนที่ใจไม่แกร่งครับ เพราะเขาไม่เทรดด้วยอารมณ์ แต่เทรดด้วยสติ มีนักเรียนคนหนึ่งครับ ของผม มาถามผมว่า อาจารย์ผมรู้ระบบหมดเลย แต่แพ้ทุกไม้ พอผมถามลึกๆว่าก่อนกดไม้รู้สึกยังไง เขาตอบว่าก็รีบครับ กังวลครับ กลัวจะพลาด กลัวจะตกรถ ตรงนี้แหละคือคำตอบ เขาไม่ได้แพ้เพราะเทรดผิดครับ แต่แพ้เพราะใจที่เทรดที่ไม่แข็งแรงพอครับ ตลาดไม่ได้มีเจตนาจะเอาเงินเรา แต่มันเป็นเพียงกระจกสะท้อนจิตเรา ถ้าใจหวั่นทุกอย่างก็จะพัง แม้ระบบจะดีแค่ไหน อย่าแก้ตลาด ให้กลับมาแก้ที่จิตที่กฎหมาย ธรรมะสอนว่ายึดน้อย ทุกน้อย ยึดมาก ทุกมาก การเทรดก็เหมือนกันครับ ถ้าเรายึดติด position ถ้าเรายึดติดออเดอร์ เราจะเฝ้ากราฟกังวล นอนไม่หลับ ลองเปลี่ยนวิธีคิดนะครับ เทรดคือการทดลอง ทุกไม้คือบทเรียน ทุกการขาดทุนคือค่าเล่าเรียนที่มีค่า คนที่เทรดแล้วไม่ยึดจะทำใจได้เร็ว ปิดไม้ ผิดแล้วไม่จม และที่สำคัญพร้อมจะเริ่มใหม่โดยไม่เสียความมั่นใจ นั่นแหละครับ คือจิตที่ปลอดภัย และเป็นจิตของเทรดเดอร์ระดับโลกทุกคนครับ ผมเชื่อว่าทุกเทรดเดอร์ ไม่ว่าเทรดจากจุดไหนต่างก็มีนักภาวนาซ่อนอยู่ในใจ นักภาวนาคือคนที่กล้าดูใจตัวเอง ไม่หนี ไม่กลบ ไม่โกหก กล้ายอมรับ แต่ยอมรับทุกอารมณ์ และฝึกฝนใจนิ่งได้ ถ้าจิตเราทำแบบนั้น ตอนนั่งหลับตาเราก็สามารถทำแบบนั้นได้ หน้ากราฟเช่นกัน วันนี้ผมอยากชวนให้นักภาวนาในใจของอาจารย์ตื่นขึ้นมา ไม่ใช่เพื่อละโลก แต่เพื่อลงสนามเทรด อย่างรู้เท่าทัน และใจไม่แพ้อีกต่อไป เราอาจไม่มีพลังเปลี่ยนตลาดได้ เราอาจไม่มีทางรู้อนาคตของกราฟ แต่สิ่งหนึ่งที่เราควบคุมได้แน่ๆ คือจิตของเรา และเมื่อจิตได้รับการฝึก เมื่อจิตมีสมาธิ ไม่ว่าโลกจะสั่นไหวแค่ไหน เราจะไม่สั่นไหวไปกับมัน สมาธิที่แท้จริงไม่ได้ต้องใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง บางทีแค่หนึ่งลมหายใจ ที่เรารู้ทันอารมณ์ก่อนจะกดไม้ แค่นั้นก็อาจช่วยให้เรารอดจากความเสียหายใหญ่ได้ และหากอาจารย์กำลังเหนื่อย หรือตัวทุกคนกำลังเหนื่อย อย่าหาสูตรลับใหม่ แต่ให้ลองกลับมารู้ลมหายใจตัวเอง เพราะนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการเจริญสมาธิ เทรดไม่ต้องแม่นทุกไม้ ขอแค่ใจแม่นทุกจังหวะ ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึง อี พี นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป จิตนิ่ง ขออภัยครับ จิตนิ่งกราฟจะคม จิตสว่าง ทางเทรดจะสว่างตาม แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ